สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์นวลวรรณนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นวลวรรณมาให้หนึ่งเคล็ดลับดีๆในการตัดสินว่าเราจะจะทำอะไรดีนะคะ สิ่งแรกให้เราคิดอย่างนี้นะคะ ไม่ให้เราอะค่ะ ไม่ให้ใช้เงินนะคะ เป็นการตัดสินอาชีพที่เรารักนะคะ อย่าใช้เงินตัดสินในสิ่งที่รัก แต่ให้ใช้ความรักตัดสินอาชีพที่เราเลือก นะคะ เพราะว่าอะไรตรงนี้อาจารย์ก็ได้ข้อคิดดีมาจากอาจารย์บัณฑิตท่านก็คือ ถ้าเราเอาเงินเป็นตัวตั้งปุ๊บเนี่ยบางสิ่งบางอย่างค่ะ มันไม่ได้เกิดจากความรัก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เราหาสิ่งที่เรารักให้เจอแล้วเราทำมันนะคะ มันจะทำให้สามารถสร้างรายได้เข้ามาหาเรามหาศาลแน่นอน เหมือน เจ เค Rowling อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่านักเขียนไส้แห้งเห็นไหมคะ แต่ เจ เค Rowling เขียนเรื่อง Harry Potter แล้วเป็นยังไงคะ เรื่องเดียวนี่ทำรายได้ถล่มทลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลย ถูกไหมคะ คือเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เราได้พบสิ่งที่เรารักแล้วถูกไหมคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการเรียนรู้ให้มีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่เรารัก เรียนรู้ได้ตัวเองเนี่ยค่ะ เพราะทุกอย่างมันสามารถเรียนรู้ได้ถ้าเรามีความต้องการมากพอ เมื่อเราเรียนรู้ด้วยความเชี่ยวชาญจนเราชำนาญในสิ่งที่เรารักแล้วยังไง ย้อนกลับมาถามเลยนะคะ ว่าสิ่งนั้นนะมันสามารถสร้างคุณค่ารับใช้คนอื่นได้ขนาดไหน ตรงนั้นแหละค่ะจะเป็นแหล่งรายได้ที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆแน่นอนค่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณมีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพของคุณขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วคุณทำมันทำมันที่สำคัญให้อีกเรื่องหนึ่งต้องมีวินัยในการลงมือทำนะคะทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ สิ่งนี้เมื่อคุณสะสมประสบการณ์ในความเชี่ยวชาญของคุณขึ้นมาทุกวันทุกวันแล้วเนี่ย คุณย้อนกลับมาตั้งคำถามเลยค่ะ สิ่งนั้นจะสามารถทำเงินให้คุณได้ยังไง มันสามารถเข้าไปตอบโจทย์ผู้คนได้ยังไง และตรงนั้นแหละค่ะจะเป็นกุญแจไขความสำเร็จให้เพื่อนๆนะคะ เอาเคล็ดลับวันนี้ค่ะ ที่อาจารย์ให้ค่ะ ไปใช้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง แต่เราเอาความรักเป็นตัวตั้ง แล้วทำตามเสียงหัวใจของคุณปุ๊บเนี่ย เงินจะตามมาแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่คุณรักรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ inbox มาได้นะคะ ที่เพจแก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นนท์นะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจที่ตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย